มาแล้วอย่าเพิ่งชวนพี่อีฟคุย มาแล้วนะคะ หน้าจอสวยมากนะคะ สีสันสดใสค่ะ ปั้นไอดอลนะคะ
มาแล้ว
อืม
นานไงอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
เร็วๆอยู่เฉย
กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อีฟค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ข้าวค่ะ
วันนี้นะคะพี่อีฟจะชวนน้องๆนะคะไปเล่นเกมสุดมันแล้วก็ฮิตมากๆเลยนะคะ ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นเกมที่ชื่อเรียกว่า
Tokyo Seven Sisters
ใช่ค่ะ Tokyo Seven Sisters นะคะ วันนี้พี่อีฟก็เลยชวนน้องทั้งสองคนนะมาเล่นด้วย นี่เห็นหน้าตาอย่างนี้นะ เล่นเกมเก่งสุดๆไปเลย ที่สำคัญเราจะมา battle กัน เค้กคิดว่าเค้กจะชนะไหมคะ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
ชนะ
ชนะแน่นอน น้องๆ ถ้าอยากจะลองเล่นเหมือนพี่อีฟน้องข้าวน้องเค้กนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งสองระบบเลยใช่ไหมน้องเค้ก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดวลกันทั้งหมดสามคนนี้นะคะ ถ้าใครเล่นแพ้คะแนนน้อยที่สุดนะคะ จะโดนทำโทษอะไรคะ
จะเขียนด้วย
เขียนหน้า
เขียนหน้า
อายไลเนอร์
เหรอคะ น้องเค้กเตรียมตัวโดนเขียนยัง อ้าว น้องเค้กจะแพ้เหรอ
หนูเล่นไม่ค่อยเก่งหรอก
นี่ ดูคนเล่นไม่เก่งนะยังเก่ง มา เรามาเริ่มกันเลยนะ
ต้องเพลงเดียวกันไหม
เพลงเดียวกันสิคะ
เอาเพลงอะไรอ่ะ
เริ่มแรกนะคะ พี่อีฟก็จะเข้าไปเลือกเพลงที่ Live Stage ก่อนนะคะ อ่า มันก็จะมีเพลงให้เลือกนะคะ หลายเพลงเลยด้านล่างนะคะ ด้านบนนะคะจะสังเกตเห็นมีคำว่า easy normal แล้วก็ hard นะคะ ก็คือระดับความยากง่ายของเกมนั่นเอง โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกเพลงนะคะ มีเพลงแรกนะคะ นี่ แล้วเพลงที่สองค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ เพลงที่สาม ชอบในเพลงนี้นะคะ มันเพราะดี เพลงที่สี่นะคะ เดี๋ยวให้ฟังเพลงกันก่อนเลย แล้วก็มีอีกหลายเพลงเลยนะคะเพลงที่ห้า
ห้า
เพลงที่หก เพลงที่เจ็ด
เจ็ด
แล้วด้านหลังนะคะ คือถ้าเราเล่นเก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะ up level เพลงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เล่นระดับไหนดี
Easy
easy
Easy ก่อนเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่นะคะ ต้องแบบเล่นบ่อยๆนะเนาะ เลือกเพลงเดิมเนาะที่เราเล่นประจำก็คือเพลงนี้นะคะ เลือกเข้าไป ออโซล่าเทนะ
เลือกตัว
แล้วก็เลือกตัวเลือกเลือกเพื่อนนะคะที่จะเล่น เราเลือกเป็นอันนี้นะ แล้วก็สตาร์ทเลยค่ะ
เริ่มเล่น
พี่อีฟเล่นก่อนนะ มาแล้วอย่าเพิ่งชวนพี่อีฟคุย มาแล้วนะคะ หน้าจอสวยมากนะคะ สีสันสดใสค่ะ ปั้นไอดอลนะคะ
มาแล้ว
เฮ้ย
เอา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 
อย่าเพิ่งสิคะน้องเพข้าว พี่ต้องใช้สมาธินะ นี่นี่นี่เป็นไงล่ะ ถ้าเป็นดาวยาวๆแบบนี้นะคะ เราก็กดค้างไว้ค่ะ นี่ โหลงเค้กอยากเล่นมากตอนนี้ นี่ยาวค้างไว้อย่างนี้เลย แล้วก็ค้าง แล้วก็ค้างอย่างนี้ เฮ้ย
อ่ะ
ข้าวข้าว มาข่มกับตรงนี้เหรอ
ถ้าครบร้อยเกินร้อยจะได้ไปสายลุง
ใช่ตรงกลางนะคะน้องๆเปอร์เซ็นต์นะคะสังเกตดู
สวย
แต่ว่าพี่อีฟยังไม่ได้เลยนะ มีเพลงด้วยนะคะ อุ้ยสายลุ้นลุ้นสายลุ้นค่ะอุ้ยนี
หนูว่าได้สายลุงแน่
่
จบแล้วหรือยัง
อู้
จบแล้ว ยังจบแล้วยังไม่ได้ใส่ลุง
จบเลย
ได้คะแนน
ได้คะแนนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ คะแนนเยอะมากเลยนะครั้งนี้ ต่อไปนะคะเป็นตาของใครคะ
น้องไก่ค่ะ
นี่ลุ้นมากอยากเล่นเหลือเกินจัดไป เราก็เลือกเพลงเอาเพลงเดิมเลยเนาะ แล้วค่ะเลือกเพื่อนนะคะ แล้วก็เริ่มเล่นเลยนะคะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
มา ออมออมให้พี่มั่งนะน้องเค้ก <laughs> น้องเค้กสายเกมนะคะ ตอนนี้ไม่ไม่ไหวแล้ว ฟังเพลงนะคะ โอ้โหโอ้โหเค้กออมออมมั่งออมออมมือมั่ง โอ้โห
โอ้ไม่ได้
โอ้โหเค้ก
君のハート打ち抜いちゃうぞ。
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เค้กแอบพี่ไปเล่นตอนคืนใช่ไหม โอ้โห
歌うのは嫌なんだけど仕方ないですね。
ไปจัดไป โอ้น้องเค้กโอ้โห ตั้งใจมากเลยนะน้องเค้กตอนนี้ เค้ก อยู่ข้าวอ่ะ โอ้โหโอ้โหเค้ก เค้กออกมือที่มันมาก โอ้โห นี่นะคะตอนนี้นะคะเปอร์เซ็นต์ตรงกลางนะคะทะลุหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือเท่าหนึ่ง
ใส่ลุง
ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นสายรุ้งแบบนี้เลย สวยมาก เกมที่สวยๆอยู่แล้วนะคะก็สวยขึ้นไปอีก พอเราได้คะแนนแบบ ทะลุหนึ่งร้อยนี่ เค้กไม่พลาดเลยอ่ะ
เก่งเกินไปละ
ใช่เค้กตั้งใจกันมาแล้วเนี่ย โอ้โห
เท่าไหร่
น้องเค้กได้คะแนนทั้งหมด
พัน สองหมื่นหกอู้
สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสองแต้ม
อ้าวอ้าวอ้า
อ้าวน้องเค้กน้องเค้กแพ้
พี่แพ้ พี่ต้องแพ้แน่เลย
น้องเค้ก น้องเค้กนะคะแพ้พี่อีฟนะคะคะแนนตอนนี้น้อยกว่าพี่อีฟนะต่อไปต้องมาลุ้นข้าวกันนะคะต่อไปนะคะเป็นตาของน้องข้าวนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
คิดว่าจะชนะไหม
ชนะ
แหมประสบการณ์น้องเค้กเล่นทั้งวันนะตอนนี้คะแนนยังน้อยกว่าพี่อ่ะช่วยไม่ได้นะคะคนหน้าตาดีก็ต้องได้คะแนนเยอะกว่า
ไม่เกี่ยว
โอ้โหแป๊วเลย เงียบเลยนะมาแล้วมาแล้วนะคะ มามาลุ้นนะน้องเค้ก
จะลุ้นว่าพี่ข้าวได้คะแนนเท่าไหร่
มาน้องเค้กดูข้าวอ่ะหยุ่นๆให้เราบ้างเถอะ
ไม่หนูต้องชนะแน่นอน
ข้าวดูจริงจังจริงจังยิ่งกว่าสอบ อ่าเริ่มเลยนะคะน้องข้าว ทุกคนลุ้นมากค่ะ มาแล้วค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า กดไปรัวๆโอ้โห โอ้โหครั้งนี้นางฝีมือดีค่ะ โอ้โหเป็นไงล่ะ
มันมาเยอะมาก
อ่าน้องข้าวนะคะ
มารัว
น้องเค้กตอนนี้คือเกรงมากนะคะกลัวพี่ข้าวชนะ
กลัวจะแพ้เหรอเค้ก
<laughs> ด้านบนเขียนหน้าไง
歌うのは嫌なんだけど
โอ้ย
仕方ないですね。
โอ้ยข้าวโอ้ยข้าวโอ้ยข้าว
ตั้งใจเล่นมากเลยนะเนี่ย
ใจเย็นข้าวต้องตั้งใจมากหูข้าว
ไม่หนูต้องชนะ
เอาแล้ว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 
ใส่รูมาเยอะ
เอาแล้วนะคะน้องข้าวตอนนี้
โอ้ยเมื่อไหร่จะใส่หลุมเนี่ย
มาแล้วนะคะแต้มยาวๆเลยค่ะตอนนี้ โอ้โห
เฮ้ ยเฮ้ย อ้าว
คะแนน
หมดแล้วเหรอ
ใช่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบหก
แล้ว แพ้
แพ้
คนที่แพ้ที่สุดก็คือคน
นี่ ลงมาหนูลงมาพี
เอ้ย
เป็นไงล่ะ
แพ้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 
มีบทลงโทษนะคะเพราะว่าน้องข้าวนะคะเล่นเกม
แพ้
ทำยังไงดี
เอาอะไรเนอร์เขียนหน้าเลย
โอ้
มาเลยขอพี่อีฟนะ
แล้วหนูจะได้เขียนไหมอ่ะ
เขียนนิดนึง
ไม่
พี่เขียนเยอะ
เย้
อ่ะมองกล้องค่ะ
อยู่ได้เขียนนิดนึงก็ยังดีเดี๋ยวหนูจะเขียนให้พี่เป็นแมว พี่สวย
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะน้องข้าว ขอเป็นเสือตอนนี้เป็นเสือแล้ว ตอนนี้นะคะเริ่มเป็นเสือนะแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะเทแต่งหน้ากำลังมาแรงที่สุดนะคะเงยหน้าค่ะ ทำอย่างนี้อืม
หน้าไงอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
เร็วๆอยู่เฉย นี่ขนจมูกนะคะ หกแผ่นออกมา
อายเขา
น้องเค้กเร็ว
อายเขาอายเขา
น้องข้าวอยู่เฉยๆใช่ไหมคนที่แพ้ต้องดูแลตัวเองนะคะ ยังไม่จบยังไม่จบ นอกจากมีขนจมูกแล้วนะผู้หญิงคนนี้ยังมีหนวดนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นหนวดฝอยทอง เป็นไงบ้างคะโฉมหน้าคนแพ้สวยงามไหม
สวย
สวย
ฝีมือพี่อีฟเองนะคะ น้องๆนะคะที่อยากจะเล่นเกม Tokyo Seven Sisters นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่พี่อีฟใส่เอาไว้เลยนะคะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android น้องๆนะคะก็ลองไปเล่นดูนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วกดไลค์ให้ด้วยนะ
กดไลค์
ไหนมือถืออยู่ไหนฉันจะเล่นต่อ เอามาเอามา
ขอไปล้างหน้าก่อนนะ
คุณ ไม่เอาอ่ะ